สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ MITSU NKC สาขาตากสิน ศูนย์เราเป็นศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร มีโชว์รูม ศูนย์บริการ ศูนย์อะไหล่ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ศูนย์เราเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ มีบริการตรวจเช็คตามนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่นัดหมายล่วงหน้าสามารถติดต่อโซนฝั่งนี้ได้เลยนะคะ เป็นโซนที่ปรึกษางานบริการค่ะ เมื่อลูกค้าทำการเปิดเอกสารเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถนั่งรอรับรถได้ที่ห้องรับรองลูกค้าได้เลยค่ะ ที่ห้องรับรองลูกค้านะคะ ก็จะพบกับห้องรับรองลูกค้าที่มีความกว้างขวางค่ะ นั่งเก้าอี้สบายๆ ดูทีวีหน้าจอใหญ่ไปเลยค่ะ ระหว่างดูทีวีเราก็มีป๊อปคอร์นให้ทานนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ ที่ศูนย์เรามีบริการไอติมฟรีให้ด้วยนะคะ ระหว่างนั่งรอเราก็มีเก้าอี้นวดไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ศูนย์บริการของเราเป็นศูนย์บริการแบบเปิด ลูกค้าสามารถดูขั้นตอนการทำงานของทางช่างได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ขาดหายและกลับเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ เรามีบริการส่วนลดค่าอะไหล่และค่าแรงให้ 20% มาใช้บริการได้แล้วณวันนี้ที่ศูนย์บริการสาขาตากสินค่ะ